เกิดเหตุเพลิงไหม้ขยะในบ่อฝังกลบเทศบาลนครภูเก็ต บริเวณสะพานหิน ระดมรถดับเพลิงฉีดน้ำสกัดและป้องกันขี้เถ้าฟุ้งกระจาย เมื่อเวลา 1:20 น.วันนี้ 17 กุมภาพันธ์ 2567 เกิดเหตุเพลิงไหม้ขยะในบ่อฝังกลบขยะของเทศบาลนครภูเก็ต บริเวณสะพานหิน อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต โดยเพลิงได้ลุกไหม้ในบ่อที่ 4 ซึ่งเป็นบ่อฝังกลบที่ใหญ่ที่สุด มีขยะถึง 400,000 ตัน โดยเพลิงได้ลุกไหม้ขยะที่เป็นเศษไม้และกิ่งไม้ที่นำมาวางไว้ แต่ยังไม่ได้ทำการฝังกลบ เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครภูเก็ต นำรถดับเพลิงเข้าฉีดน้ำเพื่อสกัดเพลิงไม่ให้ลุกไหม้ในวงกว้าง แต่เนื่องจากมีลมแรงทำให้เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว ทางเทศบาลจึงได้ขอสนับสนุนรถดับเพลิงจากเทศบาลตำบลรัษฎา เทศบาลตำบลวิชิต และองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต มาช่วยระงับเพลิง จนสามารถสกัดเพลิงไว้ได้ แต่ยังมีควันไฟออกมาเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม ในช่วงเช้าของวันนี้ หลังจากที่สามารถสกัดเพลิงไว้ได้แล้ว ทางเทศบาลนครภูเก็ต และองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้นำรถแบ็คโฮเข้าไปขุดขยะที่ถูกเพลิงไหม้ พร้อมทั้งฉีดน้ำหล่อเลี้ยงไม่ให้เพลิงปะทุขึ้นมาอีก และเพื่อป้องกันไม่ให้ขี้เถ้าฟุ้งกระจาย และไม่ให้เกิดควันไฟเพิ่มขึ้น โดยมีนายสุประโชคละอองเพชร รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต นายเฉลิมพรปิยะณรงค์โรจน์ ปลัดเทศบาลนครภูเก็ต และนายธิวัฒน์ศรีดอกบวบ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ลงพื้นที่ติดตามการระงับเหตุเพลิงไหม้ ซึ่งคาดว่าจะสามารถดับเพลิงและกำจัดควันไฟให้หมดไปได้ในวันพรุ่งนี้ งานประชาสัมพันธ์เทศบาลนครภูเก็ต ได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน ผู้อยู่อาศัยใกล้เคียง สวมหน้ากากอนามัย ป้องกันการสูดควันไฟ ปิดประตูหน้าต่างบ้านให้มิดชิด และอยู่ให้ห่างรัศมีรอบจุดเกิดเหตุ